นี่นี่เธอ รู้ยัง ตอนนี้สถานีวิทยุมกฟังย้อนหลังได้แล้วนะ
ฮะ อะไรนะ
ฉันบอกว่าสถานีวิทยุมกฟังย้อนหลังได้แล้ว
สามารถติดตามรับชมทั้งภาพและเสียงที่เว็บไซต์ radio dot k u dot a c dot t h ทั้งข่าวเกษตร คำศัพท์อาเซียนน่ารู้ ภาษา วัฒนธรรม ทางสถานีวิทยุมก ให้ความรู้เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต
รวมพลังหยุดเชื้อเพื่อเราทุกคนด้วยความปรารถนาดีจากสถานีวิทยุมก
คุณผู้ฟังกำลังให้เกียรติติดตามรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์หรือมก.เชียงใหม่ส่งกระจายเสียงด้วยระบบ เอ เอ็ม Stereo Multiplex ความถี่ หกร้อยสิบสอง กิโลเฮิรตซ์และทางแพลตฟอร์มต่างๆทั้งเว็บไซต์ YouTube Facebook Live และแอปพลิเคชัน ไลน์ สถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์หรือมก.เชียงใหม่สถานีเพื่อการเกษตรภาษาวัฒนธรรมและบริการสาธารณะน้อมนำเอาศาสตร์ของแผ่นดินสู่การปฏิบัติและพัฒนาสังคมอย่างยั่งยืนช่วงเวลาต่อจากนี้ไปขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการข่าวจากมก.เชียงใหม่ ดำเนินรายการโดยภานุเมธตันรักษาครับ
สถานีวิทยุมก วิทยุเพื่อการเกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ
สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการข่าวจากมก.เชียงใหม่แต่วันนี้ครับอยู่กับผมพนิเมธตันรักษานะครับอยู่กับผมที่นี่ครับข่าวสารของสถานีมก.นะครับทุกแรงวันจันทร์ถึงศุกร์พูดจากันนะครับและก็เอาข่าวมาเอิญบอกกันนะครับอยู่ที่นี่ทุกช่องทางของการสื่อสารที่เอิ้นจากันได้ ไม่ว่าจะเป็นทางขึ้นวิทยุ เอ เอ็ม Stereo หกร้อยสิบสอง กิโลเฮิรตซ์ครับหมุนมาได้ปกติ แล้วไปฟังทางแอปพลิเคชันแพลตฟอร์มอื่นๆไม่ว่าจะเป็น YouTube นะครับ Facebook เว็บไซต์นะครับเว็บไซต์จำมาได้หรือยังหมูเนาะ K U R P L U S แล้วก็หกหนึ่งสอง ดอท คอม นะครับจุด คอม เนี่ยนะครับก็ฟังได้ตลอดเวลาอยู่ที่ไหนก็ฟังได้นะครับอยู่ในรถฟังได้อ่าถ้าเป็นคลื่นนะ ถ้ามีสัญญาณอินเทอร์เน็ตก็ฟังกันได้ ในระบบออนไลน์ทั้งหลายทั้งมวลว่ากันไป ดูแลสุขภาพของตัวนะครับอากาศเปลี่ยนแปลง สื่อสารกันที่นี่ครับสายตรงมาหาที่ผมก็ได้ข้อมูลข่าวสารนะศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ เก้า สี่ สอง เจ็ด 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 เสิร์ชหาข้อมูลก็ได้พานุเมธตันรักษานะครับก็เพื่อได้มีข้อมูลแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับพยายามจะไป หาพื้นที่หาอย่างต่างๆมามาเล่ามาสู่กันฟังนะครับบ่จะมานั่งอ่านเหมือนแต่ก่อนนะแต่ก่อนคือคือคือบ่ได้ว่าบ่สำคัญนะเราต้องเปลี่ยน เราต้องเข้าถึงเราต้องแลกเปลี่ยนเราต้องมีเครือข่ายอะว่าง่ายๆเราต้องมีครอบครัวเพราะฉะนั้นเน้นคำว่าครอบครัวสายมกเนาะ ครอบครัวเราจะประกอบไปด้วยทุกสิ่งอย่าง บ่ได้ปิดกั้นนะฮะ กลุ่มชนใดหรือข้อมูลข่าวสารใดอย่างที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมที่เราจะสามารถช่วยขับเคลื่อน แน่นอนครับ วันนี้มาติดตามข่าวสารนะครับ กับผมพันธเมตรักษาและข่าวสารของทางมหาวิทยาลัยแม่โจ้ครับ จากศูนย์สื่อสารองค์กรของมหาวิทยาลัยแม่โจ้นะครับน้องสุจิตราหรือน้องอิ๋วนะครับมีรายงานข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจจากมหาวิทยาลัยแม่โจ้ให้เราได้รู้ว่าตลอดสัปดาห์มีอะไรอย่างที่น่าสนใจพ้องหรือว่ามีอะไรอย่างที่คุณผู้ฟังสามารถเอาไปเก็บไปต่อยอดได้เพราะว่ามหาวิทยาลัยต่างๆเนี่ยจะมีองค์ความรู้เยอะแยะมากมายนะครับเดี๋ยวเราไปฟังไปติดตามกันนะครับไปฟังรายละเอียดข่าวสารต่างๆจากทางทีมของศูนย์สื่อสารองค์กรมหาวิทยาลัยแม่โจ้ครับ
ป้อป้อแต่เจ้านะดูทีวียังอย่างนี้กับข่าวไฟป่าหมอกควันอากาศก็บดีทำให้การท่องเที่ยวบ้านเฮาบดีไปโตย
น่ากะ หูก่อปัญหาไฟป่าหมอกควันส่วนมากมีสาเหตุจากการเผาในที่โล่งและการเผาเพื่อเตรียมพื้นที่ทางการเกษตรซึ่งในปีนี้หันว่าจังหวัดเชียงใหม่ได้กำหนดให้พื้นที่ป่ากู้แห่งเป็นเขตควบคุมไฟป่ารวมทั้งใช้ระบบควบคุมการเผาผ่านระบบไฟดีด้วยนะใครมีความจำเป็นต้องเผาวัชพืชในพื้นที่เกษตรต้องขออนุญาตผ่านระบบนี้เพื่อจองการบริหารจัดการเชื้อเพลิงด้วยนะ
อืมแล้วจะต้องขออนุญาตได้จากที่ไหนพ่องเนี่ย
แจ้งขออนุญาตได้ที่องค์การบริหารส่วนตำบลในพื้นที่หรือมีข้อสงสัยสอบถามได้ที่ศูนย์บัญชาการแก้ไขปัญหาไฟป่าจังหวัดเชียงใหม่โทร ศูนย์ ห้า สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง แปด ศูนย์ แปด กู้วันเวลาราชการที่สำคัญถ้าบ่จำเป็นก็บ่ควรเผาเพื่อเป็นการลดการเกิดปัญหาไฟป่าหมอกควันเพราะหนึ่งคนเผาร้อยคนอิดเสียทรัพยากรป่าไม้ส่งผลกระทบต่อสุขภาพ
รู้รอบรอบรู้กับรายการรอบรั้วแม่โจ้
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังคะมาพบกับรายการรอบรั้วแม่โจ้กันอีกครั้งนะคะซึ่งจะออกอากาศเป็นประจำเลยทางสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ค่ะวันนี้อยู่กับดิฉันสุจิตราราชจันทร์จากฝ่ายสื่อสารองค์กรมหาวิทยาลัยแม่โจ้ซึ่งดิฉันจะนำข่าวสารความเคลื่อนไหวแล้วก็สาระดีๆของมหาวิทยาลัยแม่โจ้มาบอกเล่าให้กับท่านผู้ฟังเป็นประจำเหมือนเช่นเคยค่ะ ค่ะท่านผู้ฟังคะสัปดาห์นี้นะคะดิฉันจะนำท่านผู้ฟังทุกท่านไปรับทราบเกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอนของคณะต่างๆของมหาวิทยาลัยแม่โจ้นะคะอย่างคณะพัฒนาการท่องเที่ยวค่ะเขามีการจัดกิจกรรมฝึกการเรียนรู้ให้กับนักศึกษาด้วยนะคะซึ่งเป็นกิจกรรมการจัดการร้านอาหารและปฏิบัติงานครัว Restaurant and Kitchen Management Mock Up Project ค่ะซึ่งเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะนักศึกษาสาขาการจัดการธุรกิจท่องเที่ยวและบริการเป็นนักศึกษาชั้นปีที่สองของคณะพัฒนาการท่องเที่ยวมหาวิทยาลัยแม่โจ้ค่ะเขาเข้ารับการฝึกอบรมนะคะเพื่อเตรียมความพร้อมด้านการปฏิบัติงานครัวหรือ Food Production ในโครงการพัฒนาผลผลิตการเรียนรู้นักศึกษาในระดับรายวิชานะคะเป็นการเรียนรู้แบบฝึกปฏิบัติจริงโดยมีเชฟเกียรติยศพรหมเพชรจิตนะคะแล้วก็เชฟอธิวัฒน์จิรวัชรศรีสกุลท่านได้ให้เกียรติมาเป็นวิทยากรบรรยายพิเศษให้กับน้องๆนักศึกษานะคะแล้วจากนั้นทางน้องๆเขาก็ได้มีการจัดกิจกรรมการจัดการร้านอาหารแล้วก็ปฏิบัติงานครัวซึ่งเป็นการเรียนรู้เกี่ยวกับการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าการบริหารจัดการต้นทุนแล้วก็วัตถุดิบนะคะการคำนวณกำไรการบริหารคนเพื่อที่จะไปเป็นเจ้าของกิจการร้านอาหารและร้านเครื่องดื่มนะคะโดยการให้บริการอาหารและเครื่องดื่มตามพฤติกรรมของผู้บริโภคเป็นการบูรณาการในรายวิชาเรียนค่ะท่านผู้ฟังโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์รักธิดาสิริพิทักษ์กิจนุกูลนะคะและอาจารย์อรุณโรจน์พวงสุวรรณซึ่งจัดขึ้นณศูนย์การศึกษาด้านการท่องเที่ยวเชิงศิลปวิทยาการอาหารนานาชาตินะคะตั้งอยู่ที่ชั้นสองอาคารพัฒนาวิสัยทัศน์มหาวิทยาลัยแม่โจ้ค่ะค่ะท่านผู้ฟังคะเห็นได้ว่าการเรียนการสอนของมหาวิทยาลัยแม่โจ้นะคะเขาไม่ได้มีเรียนแค่ในตำราเท่านั้นน้องๆที่มาเรียนค่ะจะได้ฝึกปฏิบัติจริงกันทุกสาขาวิชาเลยนะคะแล้วก็ทุกคณะก็จะเป็นการเรียนรู้ที่มุ่งส่งเสริมให้นักศึกษาเขาได้รู้จริงปฏิบัติจริงแล้วจบออกไปเป็นบัณฑิตที่มีคุณภาพในอนาคตต่อไปค่ะท่านผู้ฟังคะ มหาวิทยาลัยแม่โจ้เราก็ยังมีอีกงานใหญ่ค่ะท่านผู้ฟังซึ่งเป็นการดำเนินงานภายใต้ของกระทรวงอวนะคะนั่นก็คืองาน ยู ทู ที The Best นิทรรศการสินค้าและผลิตภัณฑ์ภายใต้โครงการขับเคลื่อนเศรษฐกิจและสังคมฐานรากหลังโควิดด้วยเศรษฐกิจ บี ซี จี นะคะหรือว่า ยู ทู ที for บี ซี จี นั่นเองค่ะซึ่งจัดขึ้นเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะณลานแกรนด์ฮอลล์ชั้นหนึ่งศูนย์การค้าเซ็นทรัลแอร์พอร์ตพลาซ่าจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ มหาวิทยาลัยแม่โจ้ได้มีพิธีเปิดงาน ยู ทู ที The Best นะคะเป็นงานนิทรรศการสินค้าและผลิตภัณฑ์ภายใต้โครงการขับเคลื่อนเศรษฐกิจและสังคมฐานรากหลังโควิดด้วยเศรษฐกิจ บี ซี จี นะคะซึ่งเป็นงานที่ทางมหาวิทยาลัยแม่โจ้ได้ร่วมกับเครือข่ายมหาวิทยาลัยภาคเหนือตอนบนค่ะท่านผู้ฟังซึ่งจัดโดยสำนักวิจัยและส่งเสริมวิชาการการเกษตรมหาวิทยาลัยแม่โจ้ ได้รับเกียรติจากรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์วีรพลทองมา อธิการบดีมหาวิทยาลัยแม่โจ้นะคะ พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร ได้แก่ผู้ช่วยศาสตราจารย์ภาวินมโนชัย รองศาสตราจารย์จักรพงศ์พิมพิมล รองอธิการบดีนะคะ รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์อภินันท์สุวรรณรักษ์ ผู้อำนวยการสำนักวิจัยและส่งเสริมวิชาการการเกษตรนะคะ ได้ให้เกียรติเข้าร่วมในพิธีเปิด โดยได้รับเกียรติจากนายพันเพิ่มศักดิ์อรุณี หัวหน้ากลุ่มภารกิจบริหารยุทธศาสตร์ สำนักงานปลัดกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมนะคะ ท่านให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงาน พร้อมทั้งได้มีการปาฐกถาพิเศษเรื่องอนาคตของเกษตรไทย ภายใต้การบูรณาการขับเคลื่อนเศรษฐกิจและสังคมฐานรากหลังโควิด ด้วยเศรษฐกิจ บี ซี จี นะคะ นอกจากนี้นะคะยังมีการจัดกิจกรรมมอบรางวัล ยู ทู ที The Best และกิจกรรมเสวนาวันวัน ยู ทู ที วันนี้ บี ซี จี พรุ่งนี้ เอส ดี จี นะคะ แล้วก็ยังมีกิจกรรมเล่าเรื่อง ยู ทู ที กับความสำเร็จของตำบลต่างๆนะคะ โดยมีตัวแทนทั้งหมด เก้า แห่งค่ะ ที่จะมาร่วมเล่าเรื่อง ยู ทู ที กับความสำเร็จของตำบลนะคะ ก็ได้แก่ตำบลป่าซางของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายนะคะ ตำบลห้วยไร่ โดยมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ ตำบลเมืองแปง มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่นะคะ ตำบลคลองน้ำไหล มหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชร ตำบลสันป่าเปา และตำบลป่าไผ่ โดยมหาวิทยาลัยแม่โจ้ ตำบลตลาดขวัญ โดยมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะ ตำบลโหล่งขอด มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา และตำบลในเวียงนะคะ ซึ่งดำเนินงานโดยสถาบันวิจัยสภาวะแวดล้อม จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ ท่านผู้ฟังค่ะ ก็นับเป็นกิจกรรมดีๆนะคะ ที่สถาบันการศึกษาได้ร่วมกันทำงาน เพื่อพัฒนาต่อยอดองค์ความรู้นะคะ ร่วมขับเคลื่อนเศรษฐกิจและสังคมฐานรากได้อย่างแท้จริงค่ะ ค่ะ ท่านผู้ฟังคะ เราไปต่อกันที่เรื่องราวของสุขภาพสุขภาวะของประชาชนกันค่ะ ซึ่งเรื่องของสุขภาพเป็นเรื่องที่มีความสำคัญมากเลยนะคะ มหาวิทยาลัยแม่โจ้ก็เลยมีการจัดกิจกรรมพิเศษขึ้นมานะคะค่ะ มหาวิทยาลัยแม่โจ้ค่ะ ก็ได้ร่วมกับเทศบาลเมืองแม่โจ้นะคะ จัดทำธรรมนูญสุขภาพ สู่การพัฒนาการจัดการส่งเสริมสุขภาพและป้องกันโรคแบบมีส่วนร่วมค่ะ ท่านผู้ฟัง เมื่อวันพุธที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ รองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์วีรพลทองมา อธิการบดีมหาวิทยาลัยแม่โจ้ค่ะ ท่านเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการจัดทำธรรมนูญสุขภาพ สู่การพัฒนาการจัดการส่งเสริมสุขภาพและป้องกันโรคแบบมีส่วนร่วมในเขตเทศบาลเมืองแม่โจ้ อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่นะคะ ซึ่งโอกาสนี้ได้รับเกียรติจากนายสุรศักดิ์พีระคำ รองนายกเทศมนตรีเมืองแม่โจ้ พร้อมด้วยคณะผู้บริหารของมหาวิทยาลัย คณะผู้บริหารคณะพยาบาลศาสตร์ และผู้แทนจากเทศบาลเมืองแม่โจ้ เข้าร่วมในพิธีเปิดโครงการค่ะ ซึ่งโครงการนี้นะคะ ทางคณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยแม่โจ้ได้เป็นเจ้าภาพจัดขึ้น ณ ห้องข้าวหอมมะลิ อาคารเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา มหาวิทยาลัยแม่โจ้ค่ะ ค่ะสำหรับธรรมนูญสุขภาพค่ะท่านผู้ฟังหลายท่านอาจจะยังไม่คุ้นหูหรือยังไม่ค่อยได้ยินนะคะธรรมนูญสุขภาพเป็นเครื่องมือพัฒนานโยบายสาธารณะเพื่อสุขภาพแบบมีส่วนร่วมค่ะและได้ถูกรับรองไว้ในพระราชบัญญัติสุขภาพแห่งชาติพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะคะและธรรมนูญว่าด้วยระบบสุขภาพแห่งชาติฉบับที่สอง พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เพื่อต้องการให้เป็นเครื่องมือของคนไทยในการพัฒนาสุขภาวะหรือมีคุณภาพชีวิตที่ดีในลักษณะที่เป็นความต้องการร่วมกันของคนในพื้นที่ที่กำหนดทิศทางหรือแนวปฏิบัติอันจะนำไปสู่สุขภาวะที่ดีของชุมชนค่ะโดยการจัดโครงการจัดทำธรรมนูญสุขภาพสู่การพัฒนาการส่งเสริมสุขภาพและการป้องกันโรคแบบมีส่วนร่วมในเขตเทศบาลเมืองแม่โจ้ในครั้งนี้นะคะก็ได้รับเกียรติจากนายแพทย์จรัสสิงแก้วประธานคณะทำงานเครือข่ายพัฒนาพชต.ด้วยกลไก พี ไอ แอล เอ ในเขตสุขภาพที่หนึ่งนะคะภายใต้การสนับสนุนของมหาวิทยาลัยมหิดลท่านให้เกียรติมาเป็นวิทยากรให้ความรู้และชี้แจงแนวทางศึกษาการวิเคราะห์สถานการณ์รวมถึงการคัดเลือกพื้นที่นำร่องค่ะร่วมด้วยกับทีมวิทยากรจากคณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยแม่โจ้นะคะซึ่งก็มีกลุ่มผู้นำชุมชนตัวแทนกลุ่มสภาเด็กและเยาวชนกลุ่มอาสาสมัครและสาธารณสุขนะคะกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรผู้สูงอายุนะคะรวมถึงผู้ประกอบการที่อยู่ในพื้นที่มาเข้าร่วมโครงการจำนวนกว่าร้อยคนเลยค่ะซึ่งการจัดกิจกรรมนะคะก็จะเป็นการประชุมให้ความรู้ชี้แจงวัตถุประสงค์การดำเนินงานการทำมนูญสุขภาพและศึกษาวิเคราะห์สถานการณ์ด้านสุขภาพในพื้นที่ของชุมชนเขตเทศบาลเมืองแม่โจ้นะคะเพื่อที่จะเป็นกรอบและแนวทางในการกำหนดนโยบายกำหนดการดำเนินงานในเรื่องของสุขภาพในพื้นที่ที่จะสามารถนำไปสู่การพัฒนาสุขภาพสุขภาวะของประชาชนได้ในทุกมิติต่อไปค่ะท่านผู้ฟัง เอาล่ะค่ะท่านผู้ฟังคะท่านผู้ฟังพร้อมที่จะไปมันกันหรือยังคะเตรียมพร้อมกับกีฬาหมัดมวยค่ะมันทุกหมัดจริงๆนะคะงานนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดกับการจัดการแข่งขันศึกกำปั้นสถานโลกร่วมฉลอง เก้าสิบ ปีมหาวิทยาลัยแม่โจ้แฟนหมัดมวยไม่ควรพลาดเลยนะคะ มหาวิทยาลัยแม่โจ้นะคะก็ได้มีการเตรียมจัดศึกกำปั้นสถานโลกร่วมฉลอง เก้าสิบ ปีมหาวิทยาลัยแม่โจ้ค่ะซึ่งการจัดการแข่งขันชกมวยศึกกำปั้นสถานโลกในครั้งนี้นะคะเป็นหนึ่งในกิจกรรมที่จะเป็นการประชาสัมพันธ์งานเกษตรแม่โจ้ เก้าสิบ ปีเกษตรอาหารสุขภาพนะคะซึ่งเป็นงานที่จัดขึ้นเพื่อเผยแพร่องค์ความรู้นวัตกรรมให้เป็นประโยชน์ต่อสาธารณชนรวมถึงกิจกรรมอื่นๆอีกมากมายเลยนะคะ รวมทั้งเป็นการส่งเสริมศักยภาพ ห้า เอฟ นะคะ นั่นก็คือ Food หรืออาหาร ฟิล์ม ภาพยนตร์และวิดีทัศน์นะคะ เรื่องราวของ F Fashion นั่นก็คือการออกแบบแฟชั่นไทยนะคะ Fighting นั่นก็คือเรื่องของการศิลปะการป้องกันตัวแบบไทยๆ รวมถึง Festival นั่นคือเทศกาลและประเพณีไทยค่ะ โดยเราจะจัดงานใหญ่ในธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ มหาวิทยาลัยแม่โจ้จังหวัดเชียงใหม่นะคะ ซึ่งการจัดชกมวยในครั้งนี้นะคะ ก็เป็นการประเดิมประชาสัมพันธ์นะคะ สร้างการรับรู้ว่าเราจะมีงานใหญ่ โดยงานชกมวยศึกกำปั้นสถานโลก ฉลอง เก้าสิบ ปีมหาวิทยาลัยแม่โจ้นะคะ ก็จะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะซึ่งรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายนะคะ ก็จะนำเข้ามูลนิธิพัฒนามหาวิทยาลัยแม่โจ้ เพื่อใช้ในการพัฒนาวงการศึกษา และสร้างประโยชน์คืนสู่สังคมต่อไปนะคะ ซึ่งการจัดการแข่งขันมวยนะคะ ก็มีหลากหลายรูปแบบเลยค่ะท่านผู้ฟัง ทั้งมวยไทยป้องกันแชมป์ ไอ บี เอฟ การแข่งขันชิงแชมป์โลกมวยไทยนะคะ และรวมถึงมวยอื่นๆอีกหลายรายการเลยค่ะ ซึ่งก็เป็นการส่งเสริมศิลปะการต่อสู้ในรูปแบบของมวยไทยและมวยสากล และยังเป็นการส่งเสริมวงการกีฬามวยของไทยให้ก้าวไกลในระดับสากล ส่งเสริมให้มวยไทยเป็นกีฬาที่สามารถสร้างมูลค่าเศรษฐกิจคู่ไปกับสังคมไทยได้ด้วยนะคะ ซึ่งสำหรับการจัดการแข่งขันนะคะ ก็มีรายการหลักอยู่ หก คู่ค่ะ ที่มีการประกบคู่เอกป้องกันแชมป์ ไอ บี เอฟ Pan Pacific รุ่นไลท์เวท ระหว่างเผด็จศึก จี พี พี เรือใบไข่มุกนะคะ ซึ่งขณะนี้เป็นแชมป์ ไอ บี เอฟ Pan Pacific ค่ะ จะพบกับอัลยูทูกรนะคะ ซึ่งเป็นผู้ท้าชิงจากชาวฟิลิปปินส์ นอกจากนั้นนะคะ ก็ยังมีการจัดการแข่งขันชิงแชมป์โลกมวยไทย ไอ บี เอฟ รุ่นเฟเธอร์เวทนะคะ การแข่งขันมวยหญิงกำปั้นล่าฝันรุ่นแบนตัมเวท การแข่งขันกำปั้นล่าฝันมุ่งสู่บัลลังก์โลกนะคะ กำปั้นล่าฝันรุ่นจูเนียร์แบนตัมเวท และกำปั้นล่าฝันรุ่นมิดเดิลเวทนะคะ รวมถึงการชกมวยไทยดาวรุ่งและมวยคาดเชือกด้วยนะคะ ซึ่งตามโปรแกรมการแข่งขันก็จะมีมวยคาดเชือกถึง ห้า คู่ค่ะ คู่เอกก็จะเป็นยอดยิ่งศิษย์เจ๊พิมพ์นะคะ พบกับหม่องจอแดเมียวดี และส่วนรองคู่เอกเป็นช้างศึกบุญล้านนามวยไทยนะคะ พบกับจ่อเมียวดีเมียวดีนะคะ ก็มาจากฝั่งประเทศเพื่อนบ้านนะคะ หลังจากนั้นก็จะเป็นมวยคู่หลักถึง หก คู่ คู่ที่หนึ่งจะเป็นรายการกำปั้นล่าฝันมุ่งสู่บัลลังก์โลก รุ่นฟลายเวทกำหนด หก ยก ระหว่างฟ้าคำราม จี พี พี เรือใบไข่มุกนะคะ จะพบกับฉัตรชัยกรลำพูน คู่ที่สองค่ะ ก็จะเป็นคู่ป้องกันแชมป์ ไอ บี เอฟ Pan Pacific รุ่นไลท์เวทกำหนด สิบสอง ยกนะคะ ท่านผู้ฟัง ระหว่างเผด็จศึก จี พี พี เรือใบไข่มุกนะคะ พบกับอัลยูทูกรชาวฟิลิปปินส์ คู่ที่สามค่ะ ชิงแชมป์โลกมวยไทย ไอ บี เอฟ รุ่นเฟเธอร์เวทนะคะ กำหนด ห้า ยก ระหว่างทองทวัฒน์เพชรเหรียญทอง จะพบกับโจเดวิดสิทธิ์ไทยแลนด์นะคะ ซึ่งเป็นนักชกชาวสหรัฐอเมริกา และคู่ที่สี่นะคะมวยไทยกำปั้นล่าฝันรุ่นแบนตัมเวทกำหนดสี่ยกนะคะระหว่างเพชรกำไลขุนศึกพระนเรศวรค่ะจะพบกับฐานเฉินอี้เป็นนักชกชาวจีนนะคะและยังเป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยแม่โจ้ด้วยค่ะท่านผู้ฟังค่ะคู่ที่ห้านะคะเป็นรายการกำปั้นล่าฝันรุ่นจูเนียร์แบนตัมเวทกำหนดชกหกยกนะคะระหว่างซูเมเจอาร์มวยไทยพบกับนำสุขบุญลานนามวยไทยค่ะและคู่ที่หกค่ะรายการกำปั้นล่าฝันรุ่นมิดเดิลเวทนะคะกำหนดชกหกยกระหว่างทรอยโอเมเล่ชาวออสเตรเลียนะคะจะพบกับจางเฉิงชาวจีนค่ะ ค่ะสำหรับมวยไทยดาวรุ่งนะคะก็มีด้วยกันถึงห้าคู่ค่ะโดยคู่เอกนั่นก็คือธนชาติสิทธินายกพันศักดิ์นะคะพบกับฉมวกเพชรพักยก ที เอช นะคะรองคู่เอกจะเป็นเงาพยัคฆ์ The Bear Fight Club นะคะพบกับเพชรภูเงินเทศบาลแม่ปืมค่ะและมีคู่ไฮไลท์อีกคู่หนึ่งนั่นก็คือเป็นการแข่งขันมวยไทยชิงแชมป์โดยคุกกี้มอแม่โจ้นะคะซึ่งน้องเขาเป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยแม่โจ้ค่ะพบกับภาวิดาสิทธินายกสว่างซึ่งงานนี้ค่ะท่านผู้ฟังไม่ควรพลาดเลยจริงๆเพราะชมฟรีนะคะชมฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายเลยณเวทีมวยชั่วคราวศูนย์กีฬาเฉลิมพระเกียรติมหาวิทยาลัยแม่โจ้นะคะนอกจากนั้นก็ยังมีการถ่ายทอดสดการแข่งขันทางสถานี เจ เค เอ็น สิบแปด นะคะและรับชมผ่าน Facebook Fanpage ของมหาวิทยาลัยแม่โจ้ได้ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกาค่ะรับรองว่ามันทุกหมัดจริงๆค่ะท่านผู้ฟังค่ะค่ะท่านผู้ฟังคะเราไปดูสภาพอากาศกันบ้างนะคะเมื่อพูดถึงสภาพอากาศในช่วงนี้ถือว่าย่ำแย่มากเลยค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่ของจังหวัดเชียงใหม่และในเขตภาคเหนือนะคะค่าฝุ่นควัน พี เอ็ม สองจุดห้า ยังคงอยู่ในสถานการณ์วิกฤตกันเลยทีเดียวท่านผู้ฟังก็จะต้องดูแลตัวเองกันมากๆเลยนะคะอย่าลืมสวมใส่หน้ากากอนามัยเพื่อช่วยกรองฝุ่นควันเหล่านี้ด้วยแต่ดิฉันเชื่อว่าหลายๆท่านนะคะที่ใส่หน้ากากอนามัยตลอดทั้งวันก็อาจจะทำให้รู้สึกอึดอัดไม่สบายตัวจนไม่อยากจะสวมใส่ก็มีนะคะแต่จะดีแค่ไหนคะท่านผู้ฟังถ้าเกิดว่าเรามีตัวช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของหน้ากากอนามัยให้สามารถกรองฝุ่นได้มากขึ้นรวมทั้งมีสารป้องกันเชื้อโรคและที่สำคัญค่ะช่วยให้เรารู้สึกสบายผ่อนคลายนะคะจนเราสามารถสวมหน้ากากอนามัยที่จะสู้ฝุ่นและสู้เชื้อโรคได้ทั้งวันโดยไม่รู้สึกอึดอัดค่ะท่านผู้ฟังคะวันนี้ดิฉันมีเรื่องราวดีๆมาฝากท่านผู้ฟังอีกแล้วนะคะเราไปฟังผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ศักดินันท์นันตังอาจารย์คณะวิทยาศาสตร์ซึ่งท่านเป็นที่ปรึกษาวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์หอมชื่นแมสสเปรย์นะคะท่านจะมาเล่าถึงผลิตภัณฑ์หอมชื่นให้ท่านผู้ฟังได้รู้จักกันค่ะ
ปัจจุบันนี้ไม่ว่าจะเป็นปัญหาหมอกควัน พี เอ็ม สองจุดห้า หรือปัญหาในการที่เราเผชิญกับตัวโคโรนาไวรัสที่จำเป็นต้องสวมหน้ากากอนามัยตลอดทั้งวันนะครับ มันจะทำให้เรารู้สึกอึดอัดนะครับ ไม่สะดวกสบาย แล้วก็หน้ากากอนามัยที่เราใช้อยู่นะครับ ประสิทธิภาพในการกรองอาจจะไม่ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ จึงเป็นที่มาของตัวนวัตกรรมหอมชื่นแมสสเปรย์ นวัตกรรมตัวหอมชื่นแมสสเปรย์ตัวนี้นะครับ ทางคณะวิจัยของผมนะครับ ได้ช่วยกันคิดค้นมาเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการกรองของตัวหน้ากากอนามัยนะครับ หน้ากากผ้าหรือแม้แต่หน้ากาก เอ็น เก้าห้า นะครับ ให้ประสิทธิภาพการกรองที่ดีขึ้น ตัวหอมชื่นแมสสเปรย์นะครับ มีคุณสมบัติพิเศษก็คือมีสารเคลือบนะครับ ซึ่งสารเคลือบตัวนี้เป็นเกรดทางการแพทย์นะครับ ซึ่งสามารถช่วยทำให้เส้นใยนะครับ หรือช่องว่างของเส้นใยนะครับ เล็กลงและประสิทธิภาพการกรองดีขึ้น สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทั้งนี้ในตัวสารเคลือบตรงนี้นะครับ พอสเปรย์ไปตรงหน้ากากนะครับ ก็จะช่วยทำให้ตัวหน้ากากเนี่ยมีประสิทธิภาพการกรองที่ดีขึ้นและแห้งไวนะครับ นอกจากนี้ยังมีส่วนผสมของสารสกัดจากธรรมชาติ พวกยูคาลิปตัสหรือสเปียร์มินต์นะครับ ช่วยทำให้มีกลิ่นหอมสดชื่นนะครับ เวลาสวมใส่นะครับ หน้ากากอนามัยก็จะรู้สึกไม่อึดอัดนะครับ และสุดท้ายนะครับ ยังมีส่วนประกอบของสารต้านเชื้อโรคนะครับ เพื่อป้องกันตัวไวรัสแบคทีเรียต่างๆ ที่มาเกาะอยู่บนแมสนะครับ ทำให้ผู้สวมใส่นะครับ รู้สึกปลอดภัยและก็มั่นใจในการสวมใส่มากขึ้นครับ
ค่ะขอขอบคุณนะคะท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ศักดินันท์นันตังเป็นอย่างสูงนะคะวันนี้ท่านมาแนะนำผลงานดีๆมีประโยชน์ที่สามารถใช้ได้ในช่วงสถานการณ์แบบนี้เลยค่ะท่านผู้ฟังเป็นยังไงกันบ้างคะพอได้รู้จักผลิตภัณฑ์หอมชื่นแมสสเปรย์แล้วก็รู้สึกว่าอยากจะลองใช้กันเลยใช่ไหมคะอะค่ะท่านผู้ฟังท่านใดนะคะที่สนใจในผลิตภัณฑ์หอมชื่นแมสสเปรย์นะคะซึ่งเป็นผลงานทีมวิจัยของทางคณะวิทยาศาสตร์ค่ะก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมที่ร้านไซช็อปคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยแม่โจ้ได้นะคะหรือโทรศัพท์มาที่หมายเลข ศูนย์ ห้า สาม แปด เจ็ด สาม แปด หนึ่ง หนึ่ง ค่ะค่ะก็ลองเลือกหาไปใช้ดูนะคะก็เป็นอีกหนึ่งตัวช่วยที่ทำให้เราสามารถใช้ชีวิตในสถานการณ์วิกฤตท่ามกลางฝุ่นควัน พี เอ็ม สองจุดห้า ในขณะนี้ได้ค่ะเอาละค่ะท่านผู้ฟังคะวันนี้นะคะรายการรอบรั้วแม่โจ้ก็หมดเวลาอีกแล้วค่ะเรากลับมาพบกันใหม่อีกครั้งนะคะในสัปดาห์หน้าทางสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์แห่งนี้สำหรับวันนี้ดิฉันสุจิตราราชจันทร์จากฝ่ายสื่อสารองค์กรมหาวิทยาลัยแม่โจ้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ
รู้รอบรอบรู้กับรายการรอบรั้วแม่โจ้
ขอบคุณทุกท่านครับที่เกียรติติดตามรับฟังรายการนะครับก็เดี๋ยวสิ่งใหม่ๆจะเกิดขึ้นเราก็ก้อยเป็นก้อยๆไปเนาะด้วยข้อจำกัดหลายๆอย่างซึ่งเราจะพยายามทำสิ่งที่ดีที่สุดที่เราทำได้นะครับทำให้ดีกว่าที่ผ่านมานะครับก็จะเอาสิ่งดีๆมาฝากจะไปลืมติดตามกันนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเปิดฟังนะครับมีอย่างเอื้นจากันบอกเหมือนลูกเป็นหลานนะครับบอกมาได้ที่นี่ครับสถานีวิทยุมก.เชียงใหม่ผมพัฒเมธ ตันรักษาและทีมงานขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสุขภาพดีแข็งแรงทุกท่าน ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สถานีวิทยุมก.วิทยุเพื่อการเกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ
นี่นี่เธอฟังอะไรอยู่หรอ
กำลังฟังรายการวิทยุออนไลน์ย้อนหลังอยู่จ้า
ฮะ เดี๋ยวนี้รายการวิทยุฟังย้อนหลังได้ด้วยหรอ
ใช่เลย ตอนนี้รายการวิทยุของสถานีวิทยุมกหรือ เค ยู Radio Plus สามารถรับชมย้อนหลังได้ทั้งภาพและเสียงเลยนะ
ว้าว ดีจัง เราเคยฟังแต่รายการสด แต่พอไม่ว่างก็อดฟังทุกทีเลย
นี่เลย เข้า YouTube แล้วพิมพ์คำว่า เค ยู Radio Thailand เท่านี้ง่ายๆเอง ทั้งรายการเกษตร คำศัพท์อาเซียนน่ารู้ ข่าวสารสุขภาพ และเกร็ดความรู้มากมาย รับชมได้
ทุกที่
ทุกเวลา เพราะเราคือ
สถานีวิทยุมก.วิทยุเพื่อการเกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ สถานีวิทยุมก.วิทยุเพื่อการเกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ
สำนักงานราชบัณฑิตยสภาจัดกิจกรรมการประกวดอู้เล่าเรื่อง หัวข้อ ท่องเที่ยวบ้านฉัน สร้างสรรค์ท้องถิ่น ด้วยภาษาไทยมาตรฐาน ภาษาไทยถิ่นภาคเหนือ ภาคอีสานหรือภาคใต้ จากโรงเรียนต่างๆทั่วประเทศ ทั้งนี้เพื่อส่งเสริมการใช้ภาษาไทยและภาษาไทยถิ่น เพื่อให้ละอ่อนเยาวชนมีความรู้และใช้ภาษาไทยถิ่นของตัวเก่าอย่างภาคภูมิใจ สำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นักเรียนผู้ชนะการประกวดในแต่ละกลุ่มจะได้รับรางวัลดังนี้ รางวัลชนะเลิศ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง และรองชนะเลิศอันดับสอง จะได้รับรางวัลราชบัณฑิตยสภาสรรเสริญ พร้อมทุนการศึกษา หนึ่งหมื่นสองพัน บาท หนึ่งหมื่น บาท และ แปดพัน บาทตามลำดับ รางวัลชมเชย เจ็ด รางวัล ทุนการศึกษา สามพัน บาท พร้อมเกียรติบัตร ครูผู้ฝึกสอนละอ่อนนักเรียน และโรงเรียนที่ส่งนักเรียนเข้าประกวด จะได้รับเกียรติบัตร โดยนักเรียนที่ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศ สิบ คนสุดท้าย กลุ่มที่สองภาคเหนือ จะร่วมประกวดอู้เล่าเรื่องเดิม ต่อหน้าคณะกรรมการตัดสินของสำนักงานราชบัณฑิตยสภา ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา แปดโมงเกิงแผวเตี้ยง ณ ห้องธราทองบอลลูม โรงแรมเซ็นทราริเวอร์ไซด์โฮเทล จังหวัดเชียงใหม่ พ่อแม่ผู้ปกครองมาให้กำลังใจลูกหลานได้ หรือถ้าฟังตามเครือข่าย สถานีวิทยุมก.ตึงสี่ภูมิภาคทั่วประเทศ ในระบบ เอ เอ็ม สเตอริโอ ภาคกลาง มก.บางเขนกรุงเทพ เอ เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์เจ็ด ภาคเหนือมก.เชียงใหม่ AM หกหนึ่งสอง ภาคอีสานมก.ขอนแก่น AM หนึ่งสามหนึ่งสี่ และภาคใต้มก.สงขลา AM หนึ่งสองหกเก้า กิโลเฮิรตซ์ หรือพอตึงภาพได้ยินตึงเสียงได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เรดิโอ ดอท เค ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช และโซเชียลมีเดียของสถานีกู้แพลตฟอร์ม มาร่วมให้กำลังใจละอ่อนนักเรียนต่างภาคเหนือเฮากันนักๆเนอเจ้า